หนีฮาว สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคนนะคะ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านค่ะ วันนี้เรามาพบกันในรายวิชาภาษาจีนเพื่อการสื่อสารนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับผลไม้นะคะ ผลไม้ภาษาจีนออกเสียงว่าสุยกัว สุยกัว ออกเสียงตามเราซื้อนะคะสุยกัว สุยกัว หมายถึงผลไม้นะคะ อามาดูคำศัพท์แรกของเรากันเลย คำศัพท์ที่หนึ่ง คืออะไรคะ สตรอเบอรี่ ไหนใครชอบกินสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ภาษาจีนออกเสียงว่าเฉาเหมย เฉาเหมย หมายความว่าสตรอเบอรี่ออกเสียงตามเราซื้อค่ะ เฉาเหมย เฉาเหมย ต่อไปค่ะ คำศัพท์ที่สอง ตี้เออ ตี้เออ ก็คือข้อที่สองค่ะ คืออะไรคะ แตงโม แตงโมภาษาจีนออกเสียงว่า ซีกัว ซีกัว หมายความว่าแตงโมออกเสียงตามเราซื้อค่ะ ซีกัว ซีกัว ต่อไป คำศัพท์ที่สาม มะละกอ มะละกอ ไหนใครชอบกินมะละกอ ออกเสียงตามเราซื้อนะคะ มู่กัว มู่กัว หมายความว่ามะละกอ ต่อไปค่ะ คำศัพท์ที่สี่ คือมะม่วง มะม่วงภาษาจีนออกเสียงว่าหมางกัว หมางกัว ออกเสียงตามเราซื้อนะคะ หมางกัว หมางกัว หมายความว่ามะม่วงค่ะ ต่อไป ตี้อุ คำศัพท์ข้อที่เท่าไหร่คะ ข้อที่ห้า คืออะไรคะลูก ก็คือกล้วย กล้วยภาษาจีน ออกเสียงว่าเซียงเจียว เซียงเจียว ออกเสียงตามเราซื้อนะคะ เซียงเจียว เซียงเจียว ต่อไป ข้อที่หก ข้อที่หก ภาษาจีน คำศัพท์ข้อที่หก คืออะไรคะ ทุเรียน ฮะ เราซื้อเชื่อว่าหลายๆคนชอบกินทุเรียน ทุเรียนภาษาจีน ออกเสียงว่าหลิวเหลียน ออกเสียงตามเราซื้อนะคะ หลิวเหลียน หลิวเหลียน เก่งมากๆค่ะ ต่อไปค่ะ คำศัพท์ที่เจ็ด แอปเปิล แอปเปิลภาษาจีนออกเสียงว่า ผิงกัว ผิงกัว ออกเสียงตามเราซื้อนะคะ ผิงกัว ผิงกัว หมายความว่าแอปเปิลค่ะ ต่อไป ตี้ป้า ตี้ป้า ข้อที่แปด สับปะรด สับปะรดภาษาจีนออกเสียงว่า โป้หลัว โป้หลัว ออกเสียงตามเหล่าซือนะคะ โป้หลัว โป้หลัว ต่อไปค่ะ ข้อที่เก้า คำศัพท์ที่เก้า คืออะไรคะ ลำไย ลำไยภาษาจีนออกเสียงว่าหลงเหยียน หลงเหยียน ออกเสียงตามเหล่าซือนะคะ หลงเหยียน หลงเหยียน คือลำไยค่ะ ต่อไปไหนใครชอบกินเงาะ เงาะภาษาจีนออกเสียงว่า หงเหมาตาน หงเหมา ตาน ออกเสียงตามหลักสูตรนะคะ หงเหมาตาน หงเหมาตาน เงาะนั่นเองค่ะ สุดท้ายคำศัพท์สุดท้ายคำศัพท์ที่สิบเอ็ดคืออะไรคะ องุ่น องุ่นภาษาจีนออกเสียงว่า ผูเถา ผูเถา ออกเสียงตามหลักสูตรนะคะ ผูเถา ผูเถา อ่า คำศัพท์วันนี้ก็หมดแล้ว เราซื้อก็มีการบ้านให้นักเรียนนะคะ โดยให้นักเรียนเขียนคำศัพท์ลงในสมุดภาษาจีนนะคะ เขียนหัวข้อ เขียนพินยิน อ่ะ เขียนตัวจีน พินยิน แล้วก็ความหมาย สีกัว สีกัว แล้วก็ผลไม้ ตีอีข้อที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปจนถึงข้อที่เท่าไหร่คะ มีกี่ มีคำศัพท์กี่คำศัพท์เมื่อกี้ มี สิบเอ็ด คำศัพท์ไปจนถึงข้อที่ สิบเอ็ด นะคะ เขียนพิน เขียนตัวจีน พินอิน แล้วก็ความหมายนะคะ อ่ะ หลังจากที่นักเรียนเขียนเสร็จแล้ว เขียนเสร็จแล้ว ให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอ ให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็ ส่งมาทางช่องไลน์เราซื้อนะคะ ส่งมาให้เราซื้อทางไลน์ งานมีอะไรบ้าง หนึ่ง เขียน เขียนคำศัพท์ผลไม้ภาษาจีนทั้ง สิบเอ็ด คำ สอง อัดคลิปวิดีโอ การออกเสียงคำศัพท์ภาษาจีนนะคะ ส่ง ถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาในไลน์ แล้วก็อัดคลิปแล้วก็ส่งมาในไลน์ให้เราซื้อนะคะ หลังจากที่พวกเรา ออกเสียงคำศัพท์ผลไม้ได้แล้ว จำคำศัพท์ได้แล้วนะคะ ชั่วโมงต่อไปเราซื้อจะพานักเรียนไปซื้อของที่ตลาด ไปซื้อของ ไปซื้อผลไม้ ว่ากี่กิโลกรัมเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่ ซื้อยังไงกับแม่ค้าเป็นภาษาจีนนะคะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนฝึกออกเสียงภาษาจีนแล้วก็จำคำศัพท์เรื่องผลไม้ให้ได้ สัปดาห์หน้าเราซื้อนะคะ เราจะพานักเรียนไปเที่ยวตลาด โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ เราซื้อ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืม อย่าลืมส่งงานที่เราซื้อทางไลน์นะคะ อ่ะสำหรับวันนี้เราซื้อขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ใจเจียน